สวัสดีครับทุกคนครับแล้วในวันนี้ฮะอยู่กับโอ๊ตนะครับแล้วก็ช่องของเรา ChiangMai Love Home เช่นเดิมครับทุกคนฮะในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นคลิปที่2นะครับที่ผมจะพาทุกคนนะมาดูบ้าน Modern Nordic นะครับคลิปแรกเนี่ยผมได้พาทุกคนไปดูกันมาแล้วนะครับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ตึ้งเห็นไหมถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับคุณก็สามารถกดไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะคลิปนะครับแปะลิงก์นะเอาไว้ท้ายคลิปนะครับหรือใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีสไตล์คล้ายกับหลังที่แล้วเลยนะครับคือสถาปนิกเนี่ยจะเป็นคนก่อสร้างคนเดียวกันคนออกแบบเนี่ยเป็นคนเดียวกันเลยนะฮะแต่ฟังก์ชันภายในเนี่ยจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ layout เนี่ยแล้วก็ตัว location ของตัวบ้านหลังนี้นะครับกับบ้านหลังที่แล้วเนี่ยจะอยู่ใกล้กันนะฮะห่างกันไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นนะครับคือจะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นเองนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยในคลิปนี้โอ๊ตจะพาทุกคนมาดูเนี่ยจะเป็นกึ่งอารมณ์ HomeTour นะครับก็จะเดินดูไปพร้อมๆกันเลยนะฮะจะเป็นคนละสไตล์กันถ้าใครที่ติดตามช่องเราบ่อยๆส่วนใหญ่เนี่ยโอ๊ตก็จะทำเป็นคลิปแล้วก็ footage แล้วก็อัดเสียงแต่คลิปนี้ก็จะพิเศษหน่อยแล้วก็จะเดินดูไปพร้อมกันเลยนะครับสไตล์เขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามโอ๊ตไปดูกันได้เลยครับตามเลยฮะ อ๋อทุกคนครับ location ของบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะอยู่ใกล้สนามบินเชียงใหม่มากๆเลยห่างจากสนามบินเพียงแค่ 5-6 กิโลเมตรนะครับขับมาสัก10 นาทีก็ถึงโครงการแล้วนะฮะคือไม่ได้ไกลมากนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยพื้นที่ใช้สอยเขานะครับ750 เลยนะถือว่าเป็นบ้านไทยค่อนข้างใหญ่นะครับตัวที่ดินเนี่ย209 ตารางวานะฮะเดี๋ยวมาดูบริเวณโดยรอบบ้านกันเลยนะครับตัวบ้านเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ห้องนอนครับคือฟังก์ชันใหญ่มากๆบ้าน750 ตารางเมตรเนี่ยถือว่าเป็นบ้านที่ท้ายค่อนข้างใหญ่แล้วก็ที่ดิน209 ตารางวาเนี่ยถือว่าเป็นที่ดินที่กว้างทำให้ layout บริเวณตรงนี้นะครับเห็นไหมบริเวณตรงนี้จะเป็นในส่วนของสนามหญ้านะครับหน้าบ้านสวนหน้าบ้านแล้วก็รวมไปถึงสระว่ายน้ำครับตรงสระว่ายน้ำตรงนี้ฮะทุกคน จะเป็นสระว่ายน้ำที่มีขนาดยาวนะตรงนี้ยาวถึงนี่ครับ11 เมตรครับกว้างเนี่ยประมาณ 5 เมตรฮะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับความลึกเนี่ยอยู่ที่ 1.6 เมตรนะครับคือลึกกำลังพอดีนะฮะตรงนี้ก็จัดสวนเอาไว้เรียบร้อย ผมอยากให้ทุกคนดูภาพกว้างๆของตัวบ้านก่อน layout เนี่ยเขาจะออกเป็นแนวตัว U นะครับ U อ้อมมาอย่างนี้อ้อมสระว่ายน้ำล้อมนะครับสระว่ายน้ำเนี่ยอยู่ตรงบริเวณกลางบ้านเลยจะเห็นนะฮะทางฝั่งตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายมือของทุกคนเนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับบนชั้น2นะแล้วก็โรงจอดรถครับตรงนี้จะเป็น living นะครับแล้วก็เป็นห้องนอนตรงนี้ ข้างบนเนี่ยมี3ห้องนอนครับแล้วก็บริเวณตรงนี้ทางฝั่งขวามือนะครับของทุกคนนะจะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับอีกส่วนหนึ่ง layout เนี่ยผมชอบมากแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อนะฮะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับฟังก์ชันภายในเนี่ยค่อนข้างดีผมชอบหลังนี้มากๆส่วนถัดมานะครับติดกับบริเวณสระว่ายน้ำตรงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของโรงจอดรถครับ ในส่วนของโรงจอดรถตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างกว้างเลยฮะ นี่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ระบบประตูเนี่ยจะเป็นระบบประตูอัตโนมัตินะครับคือเป็นระบบไฟฟ้านั่นเองจะมีรีโมทเปิดเข้าเปิดออกนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้สามารถรองรับการจอดรถเนี่ยผมมองว่าได้4คันเลยนะฮะเนี่ยเป็นล็อกนะครับแต่ว่าถ้าจอด3คันหลวมๆเนี่ยก็โอเคเลยนะก็เพียงพอนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะที่โอ๊ตยืนอยู่เนี่ยก็ยังมีพื้นที่ space เนี่ยเหลืออีกสามารถจอดได้อีกคันหนึ่งนะฮะคือผมมองว่าจริงถ้าเอาจอดกันจริงๆเนี่ยได้ถึง5คันเลยนะครับแต่ก็4คันก็กำลังพอดีแล้วพื้นที่จอดรถใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยหาค่อนข้างยากนะแล้วก็ผมเชื่อว่าเวลาใครซื้อบ้านนะครับมูลค่าประมาณนี้นะก็อยากได้ที่จอดรถกว้างๆนะครับแล้วก็เชื่อว่าคนที่ซื้อบ้านเนี่ยก็มีรถหลายๆคันนะครับโอเค เดี๋ยวเราตามไปดูส่วนอื่นของบ้านกันต่อเลยจะไปดูภายในบ้านกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันได้เลยฮะ คือถัดจากโรงจอดรถตรงบริเวณนี้นะฮะเราก็ผ่านมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางเดินนะครับที่อยู่บริเวณทางหน้าโถง living นะครับทุกคน สิ่งที่ผมชอบตรงนี้เห็นไหมฮะว่าเขาจะปูเป็นพื้นลายหินนะเนี่ยตรงบริเวณทางที่ผมเดินเนี่ยเขาใช้ texture เป็นแผ่นกระเบื้องนะครับลายหินนะฮะผมไม่ใช่กระเบื้องเนี่ยนะเป็นแผ่นหินเลยแหละมันมาปูนะฮะเนี่ยลายเขาจะไม่เหมือนกันเลย นะครับทำให้บ้านมันดูมีกิมมิคมากขึ้น แล้วก็ ตรงโถง living เนี่ยก็จะอยู่ตรงเดียวกับสระว่ายน้ำเลยนะครับ นี่ทุกคน ผมบอกเลยว้าวมาก เจ๋งมาก นะครับสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยเห็นไหมโถง living เนี่ยคือการดีไซน์เขาออกมาค่อนข้างดีเลยคือในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ที่เขาติดตั้งแล้วเขาลงเอาไว้เนี่ยผมมองว่าเฮ้ยใช้โทนสีนะครับคุมโทนมาบ้านดีตรงนี้เป็นบริเวณ living นะครับแล้วก็ทีวีอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ living มีแอร์ฝังฝ้าข้างบนนะครับ แล้วก็ข้างหลังตรงนู้นเห็นไหมว่ามันจะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำตรงนี้เป็น built-in ครับให้ดู built-in เปิดไงวะเนี่ย <laughs> ก็เปิดข้างล่างครับอันนี้ไม่ใช่แบบ touch นะนี่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเก็บของได้เยอะมากนะฮะตกแต่งดีไซน์ออกมาสวยงามครับอันนี้ก็เปิดได้ตึ๊บ นะฮะแล้วก็มีตกแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อย ข้างล่างนะครับตรงนี้งานดีตรงนี้เป็นปุผนังนะครับนี่ทำเป็น texture นะฮะนี่แผ่นจะเรียบๆหน่อยนะครับตรงชั้นวางทีวีตรงนี้นะฮะแล้วก็ ส่วนที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงนี้เป็น living นะครับ คือมันจะ connect กับ dining area เลย บริเวณ dining area คือในส่วนของโซนรับประทานอาหารเนี่ยเขาจะอยู่ติดกันเลยนะฮะ แต่ที่ผมชอบมากๆก็คือแบบ double ceiling ข้างบนครับ คือตรงบริเวณของ dining เนี่ยนะฮะเขาจะเปิดโล่งไปถึงชั้น 2 เลยนะครับ การดีไซน์เขานะฮะภายในเนี่ยจะทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูโล่ง แล้วก็โปร่งสบายมากๆครับ แต่สิ่งที่ผมประหลาดใจสำหรับบ้านหลังนี้หนึ่งอย่างนะครับ <laughs> ก็คือตู้เย็นไว้ตรงนี้ 1 ตู้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า European Kitchen ครับ ตรงบริเวณ European Kitchen เนี่ยคือที่ผมบอกว่าบ้านหลังนี้ประหลาดอย่างหนึ่งคือมีตู้เย็นให้ 2 ตู้นะครับ2ส่วนเลยนะฮะตรงนี้คุณอาจจะเอามาแช่เครื่องดื่มนะ ผมคิดเอาไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็บริเวณนี้อาจจะแช่อาหารนะครับเพิ่มเติมในการประกอบอาหาร แล้วก็ผมชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งคือผมชอบตรง island ตรงนี้ครับทุกคน ผมมองว่า island บริเวณตรงนี้เนี่ย ใหญ่มากนะฮะ คือ space island ตรงนี้ใหญ่มาก ที่จริงผมเวลาผมกินข้าวอ่ะผมมองว่าผมชอบมานั่งกินข้าวตรงบริเวณ island ตรงโซนของ ครัวยุโรปบริเวณตรงนี้มากกว่า เพราะว่าเวลาเราลงมากินอาหารเช้าถูกไหมเราก็จะทำอาหารตรงนี้ อันนี้เขาก็จะมีเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเล็กๆ แล้วก็มีฮูดดูดควันตรงนี้นะครับ เอาไว้ให้นะฮะ แล้วก็สามารถประกอบอาหารเช้านะครับทำไข่ตรงนี้นะแล้วนั่งกินข้าวตรงนี้เลย ล้างจานตรงนี้นะครับมันก็ การใช้งานภายในครัวยุโรปเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อ๋อแล้วก็ส่วนถัดมาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ประตูตรงนี้นะฮะเป็นประตูที่ออกไปทาง บริเวณของโรงจอดรถเมื่อกี้เนี่ยผมพาอ้อมมาทางบริเวณ living นะครับแต่ประตูนี้เนี่ยถ้าคุณเข้าบ้านจริงๆเนี่ยผมมองว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องเข้าประตูนี้นะครับคือ จอดรถเสร็จปุ๊บมีของนะฮะพวกกับข้าวนะฮะแล้วก็เราก็เข้ามาตรงบริเวณนี้ก่อนเปิดประตูออกมาปุ๊บก็เอาของมาวางตรง island นะครับตรง kitchen ตรงบริเวณนี้ ส่วนถัดมานะครับแล้วก็ในส่วนของครัวไทย คือบริเวณตรงนี้นะฮะ ถัดมาตรงนี้เป็นบริเวณครัวไทย ตรงนี้เป็นครัวไทย ตรงนี้จะเป็นครัวเตาแก๊สนะครับ แล้วก็มีฮูดดูดควัน ตรงนี้ก็จะประกอบอาหารได้ ข้างหลังครัวไทยติดกันนะฮะ จะเป็นบริเวณของซักล้างแล้วก็ห้องแม่บ้านที่อยู่แยกออกไปนะ ตรงบริเวณซักล้างกับห้องแม่บ้านเนี่ย เดี๋ยวผมใส่ภาพตรงนี้ให้ดูนะครับ ถัดมาครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณตรงนี้กันต่อ ดีไซน์ภายในบ้านเนี่ยผมค่อนข้างชอบอ้อผมลืมไป ห้องนี้มันจะต้องมี ในส่วนของห้องน้ำใช่เป็นห้องน้ำแขกนะครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะฮะ ซึ่งห้องน้ำแขกอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมตัดภาพให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำแขกนะครับ คือฟังก์ชัน layout เนี่ยเขาทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ เป็นครัวนะฮะ โซน common area ตรงนี้มีโซฟาอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เขาตั้งเอาไว้ หรือไม่ถ้าคุณไม่ต้องการโซฟาบริเวณนี้นะครับ อาจจะติดตั้งพวกตู้อะไรเพิ่มเติมนะฮะหรือตู้ชั้นวางของนะฮะเพื่อโชว์บริเวณนี้แทนก็ได้นะครับแต่นี้เขาตั้งเอาไว้ให้ดูนะว่าสามารถวางโซฟามานอนเล่นตรงนี้อีกจุดหนึ่งได้นะครับ โอเค บริเวณ living นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นประมาณนี้นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมให้เห็นดูตรงนี้ก่อนในเรื่องของ ceiling กลับมาในเรื่องของกระจกนิดนึงนะครับที่ผมเห็นนะฮะตามทุกท่านได้เห็นอยู่ตรงนี้ผมชอบมากคือกระจกเนี่ยมันสูงมากจากนี่ถึง2ชั้นนะครับคือเขาทำกระจก2ชั้นอย่างเงี้ยนะฮะแบบเนี่ยแบ่งสัดส่วนออกมาแบบสูงอย่างเงี้ยมันทำให้บ้านเนี่ยดูไม่มืดแล้วก็ดูสว่างมากนะครับเดี๋ยวก่อนขึ้นไปดูบนชั้น2เดี๋ยวผมพาทุกท่านนะครับไปดูห้องนอนชั้น1ก่อนชั้น1เนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด2ห้องนอนครับเดี๋ยวตามมาเลย โอเคมันก็จะเดินออกมาตรงนี้นะฮะคือฟังก์ชัน layout เขาพยายามทำ2ห้องนอนนี้เนี่ยแยกออกมามันเหมาะสำหรับทำเป็นห้องนอนแขกก็ได้นะครับหรือห้องนอนผู้สูงอายุนะฮะคือมันจะออกเป็นกึ่ง private ส่วนตัวไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้อยู่กับในส่วนของตัวโถงบ้านหลักนะครับโอเคมาดูห้องนี้ก่อน เฮ้ยผมชอบตรงนี้นะครับคือผม present ก่อนในเรื่องของไม้อย่างเงี้ยที่คุณเห็นประตูไม้นะครับแล้วก็ไม้พวกนี้ที่เขาใช้นะฮะที่ผมถามเจ้าของทางสถาปนิกมาเขาบอกว่าเขาใช้ไม้สักหมดเลยนะครับ texture ตอนแรกผมก็สงสัยแล้วผมก็มองว่าไม้เนี่ยเป็นไม้สักนะครับใช้งานค่อนข้างดีอย่างเนี่ยเพราะเขาว่าเฟอร์นิเจอร์ไม้ส่วนใหญ่เป็นไม้สักนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ เขาเรียกว่าไว้วางใจได้อะว่าไม้พวกนี้อายุการใช้งานจะค่อนข้างยาวนานนะแล้วก็เขาทำตรงนี้เป็นมุมนั่งเล่นอีกจุดหนึ่งนะครับก็โอเคค่อนข้างดีเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนนี้กันก่อนนะฮะตามมา ว้าวเฮ้ย ผมเปิดไฟก่อนแป๊บหนึ่งครับ โอเค เฮ้ยค่อนข้างดีเลยผมชอบเลยนะครับห้องนี้เพราะว่าผมห้องนอนเนี่ย ceiling สูงมากนะครับนี่เห็นไหมว่าเขาทำแบบเป็นชั้นเดียวก็จริงนะแต่นี่ ceiling ประมาณทั้ง 7-8 เมตรได้นะครับค่อนข้างสูงเลยแล้วก็ built-in งานดีมากนะฮะนี่ นะครับ แล้วก็พวกไม้ต่างๆที่เห็นตรงนี้ค่อนข้างดีเลย นี่เฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็ทำออกมาได้ดีนะครับอ้อแล้วก็ที่สังเกตเห็นโดยส่วนใหญ่ตัวบ้านเนี่ยเขาใช้ การปิดผนังเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นอิฐนะเป็นอิฐสีขาวๆอย่างนี้ครับคือเขาก็ใช้อิฐมาเรียงๆกันเป็นกึ่งสไตล์ material loft หน่อยๆนะครับทำให้ดีไซน์เนี่ยมันดูกลมกลืนกันเฟอร์นิเจอร์ต่างๆอย่างเช่นตัวนี้นะครับชั้นวางทีวีอันนี้ผมรู้เลยว่าไม้สักนะครับมาจากบ้านถวายผมเห็นบ่อยนะครับเชียงใหม่อย่างไม้อย่างนี้ค่อนข้างเยอะมากมีพรมปูตรงนี้เฟอร์นิเจอร์ทีวีวางตรงนี้เรานอนตรงนี้แล้วที่สำคัญมันก็จะมองเห็นของวิวสระว่ายน้ำครับที่ออกไปทางหน้าบ้านนะฮะ ตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็จะมีระเบียงตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นระเบียงที่ออกไปบริเวณด้านนอกได้ ก่อนไปดูภายในห้องน้ำเดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อน walk in closet ของบ้านตรงนี้ ตรงนี้เป็นประตูเลื่อนทุกคน นี่ประตูนี้ผมชอบมากคือเพราะอะไรรู้ไหมฮะเป็นไม้สักผมเป็นคนชอบไม้สักมากๆแล้วก็เวลาเราเห็น texture ของไม้สักเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมันเป็น texture ที่มันดูละมุนและอบอุ่นดีนะครับแล้วก็หนึ่งคือการดีไซน์เนี่ยมันดีไซน์ไม่ได้ดูเก่าอะครับมันดูแบบเป็นสไตล์แบบเป็นสมัยใหม่หน่อยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมตัดมาตรงบริเวณของ walk-in closet ตรงนี้ฮะ นี่ walk-in closet ก็จะเป็นงานไม้นะครับแล้วก็กระจกตรงนี้นะฮะเห็นไหมเขาใช้กระจกนะครับเป็น temper กระจกที่ว่าเป็นในส่วนของbuilt-in นะครับค่อนข้างดีเลยเก็บเสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ มันเป็น temper นะครับ temper กระจกแล้วก็มีไฟให้การเก็บงานค่อนข้างดี ผมชอบกลับมาตรงนี้ทุกคนกลับมาก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องน้ำผมบอกว่าห้องน้ำนี่ผมเห็นคร่าวๆเมื่อกี้แวบๆดีมากดีมากดีต่อใจมากชอบอันนี้ส่วนแรกนะครับนี่จะเห็นว่าเป็นอ่างอาบน้ำเอ้ยไม่อาบน้ำอีกโทษทีทุกคนผิดตรงนี้เป็นล้างหน้าแปรงฟันนะครับบริเวณตรงนี้เป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นใช่ไหมเนี่ย นะครับผมคิดว่านะแล้วก็ top นะครับหินอ่อนสีขาวสวยส่วนที่สำคัญที่สุดที่ผมชอบทุกคนครับเรามา แช่อ่างจากุซซี่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ชมวิวสวนนะครับ ถ้าเราแบบว่าอยากให้แบบ see-through หน่อยก็เปิดกระจกนะครับ <laughs> คนอื่นเห็นแต่ว่าแบบต้องการ private ก็ปิดผ้าม่านนะครับเนี่ยปิดกระจกปิดผ้าม่านเอ้ยปิดผ้าม่านปิดมูลี่นะฮะก็แช่อาบน้ำนะครับนี่ ตัวนี้เป็นระบบ auto นะครับนี่ผมเห็นนะมีระบบ auto นะฮะใช้ไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะครับนี่จะเป็นแบรนด์ของ American Standard ครับแล้วก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ สุขภัณฑ์นะครับตรงบริเวณนี้นะฮะก็อยู่เชื่อมเข้าหากันนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยเขาก็ใช้หินอ่อนนะครับพวกกระเบื้องติดผนังพวกนี้ก็จะเป็นลายหินอ่อนนะฮะเนี่ยติดรอบบ้านเลยนะครับค่อนข้างดีมีตัดสีเทาออกมานะครับเป็นใช้ลายกระเบื้องเนี่ยสวยงามมาก แต่ทีนี้สำคัญคือบางคนเนี่ยไม่ได้อาบเราก็คงไม่ได้อาบน้ำในจากุซซี่ทุกวันนะครับอ่างอาบน้ำทุกวันนะก็จะเป็นแยกโซนออกมาก็จะเป็นบริเวณโซนของ shower นะครับเป็นโซนของ rain shower อยู่บริเวณนี้ตรงนี้มืดนิดนึงนะครับเดี๋ยวปรับแสงกันอีกทีนึง โอเค ตรงบริเวณตรงนี้เป็นในส่วนของ rain shower นะครับที่จะ เป็นส่วนแยกออกมานะครับเวลาอาบน้ำเร่งด่วนก็อาบบริเวณนี้ได้นะฮะค่อนข้างดีนะครับแบ่งสัดส่วนออกมาแล้วห้องน้ำใหญ่มากนะครับการใช้งานดีนะฮะชอบโอเคทุกคนครับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยผมลืมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคือถ้าใครได้เคยดูบ้าน EP แรกมาแล้วนะครับที่เป็นสไตล์นอร์ดิกนะที่ผมพาไปดูมาแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นอยู่ส่วนหนึ่งก็คือในบริเวณของ เขาเรียกว่าผมเรียกเองนะครับเรียกว่าห้องแฮร์รี่พอตเตอร์จะเป็นส่วนของ living บนหลังคานะครับอันนี้นะฮะค่อนข้างสูงเลยครับ นี่ คือ ถ้าใครมีเด็กเล็กนะครับไม่ควรเลยนะตอนผมปีนขึ้นไปตอน EP ที่แล้วเนี่ยขาสั่นมากเลยครับแต่เนี่ยมันใช้งานฟังก์ชันได้นะครับค่อนข้างดีเพราะว่ามันสามารถเป็นที่เก็บของได้นะครับถ้า เรากล้าปีนนะฮะอายุเยอะอายุแบบยังไม่ได้เยอะมากคุณก็ปีนไปนั่งเล่นข้างบนได้จัดเป็น layout สำหรับโซนเขาเรียกว่า โซน private อะโซนห้องแห่งความลับอะนะครับ <laughs> ตามถ้าใครดูซีรีส์ดูหนังแฮร์รี่พอตเตอร์นะก็จะมีห้องใต้หลังคาแบบนี้นะฮะเขาทำออกมาได้ดีนะครับผมชอบนะแต่ผมว่าการใช้บันไดแบบนี้มันทำให้การใช้งานของส่วนข้างบนเนี่ย ค่อนข้างยากหน่อยนะครับตอนนี้ผมอายุ30กว่าก็ ไม่ค่อยกล้าปีนขึ้นไปแล้วนะครับตกลงมานี้ปัญหานะฮะ มีแตกหักได้นะครับใครมีเด็กเล็กนะฮะหรืออยู่ห้องนี้เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับหรือต้องปิดไปเลยในส่วนข้างบนนะครับเอาบันไดออกอันนี้คือห้องแรกเท่านั้นนะครับของบริเวณชั้นหนึ่งเดี๋ยวมาดูห้องต่อไปกันเลยจะอยู่ตรงข้ามกันเลยครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณของอีกห้องหนึ่งครับตรงชั้นหนึ่งนะฮะอยู่ตรงข้ามกันห้องนี้ จาก ผมดูคร่าวๆแล้วมันจะมีขนาดเล็กกว่านะครับเล็กกว่าห้องที่แล้วอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานก็โอเคดีไซน์คล้ายคลึงกันนะครับการใช้วัสดุทุกอย่างเหมือนกันใช้ไม้สักนะครับพวกประตูเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ texture ที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้แล้วนะครับเป็นเรื่องของอิฐเหมือนกันเลยนะฮะ built-in ทำสวยงามลงเฟอร์นิเจอร์สวยงามนะครับมีโซฟาทีวีอยู่ฝั่งนี้อันนี้ค่อนข้างดีผมชอบห้องเมื่อกี้ทีวีอยู่อีกฝั่งหนึ่งดูค่อนข้างยากหน่อยแต่อันนี้โอเคแล้วก็ที่สำคัญมีบันไดนะครับแต่อันนี้บันไดมันจะอยู่ติดกับเตียงไปนิดนึงผมว่าไม่ค่อยอันนี้คือจะ ผมมองว่า layout ของบันไดอาจจะไม่ค่อยดีอะไรเป็นผมผมคงเอาออกดีกว่า เพราะว่าการใช้งานด้านบนเนี่ยจะเหมือนกันนะครับเป็นเรื่องของ ห้องใต้หลังคานะฮะอันนี้ชอบนะผมชอบ ceiling ที่มันสูงนะครับถ้าใครดูอยู่ตอนนี้จะเห็นว่ามันสูงมาก ทีนี้ถัดมานะครับเดี๋ยวผมเปิดนิดนึงก็จะเป็นบริเวณของ walk-in closet ครับ มืดนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ แล้วเดี๋ยวผมตัดภาพให้ดูนะครับบริเวณของ walk-in closet ตรงนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับในเรื่องของวัสดุในการใช้กระจก temper นะฮะเปิดเหมือนกันนะครับ built-in เนี่ยงานเหมือนกัน นะครับ แล้วก็บริเวณของห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็น American Standard นะครับแล้วก็ห้องนี้จะไม่ได้มีเขาเรียกว่าตัว อ่างอาบน้ำไว้ให้นะครับจะเป็นแค่ rain shower นะครับจะเล็กกว่าบริเวณห้องนี้เนี่ยก็จะเล็กกว่าห้องนี้เหมาะสำหรับเป็นห้องนอนแขกนะครับถ้าแบบคุณมีแขกก็ให้แขกพักห้องนี้ได้นะฮะเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีถึง5ห้องนอน นะครับแล้วก็ตรงนี้ลืมไปตรงนี้จะเป็นในส่วนของ อ่างล้างหน้านะครับแปรงฟันอะไรบริเวณตรงนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยว ตามผมไปดูส่วนต่อไปเลย ทุกคนตัดมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงบริเวณชั้น 2 กันนะฮะ ชั้น 2 เนี่ยเราก็จะเข้ามาทางเดิมนะครับ ตรงส่วนของ living นะฮะ จากห้องนอนเมื่อกี้นะครับ ก็เดินมานิดเดียวครับ ตรงนี้ก็ <laughs> เข้ามาทุกครั้งก็ชอบนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กัน ชั้น 2 นะครับ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะฮะ นี่ในเรื่องของบันได texture ของบันไดตรงนี้เป็นกระจก temper นะครับ หนามากนะฮะ นี่นะครับ เป็นตัวกั้นระหว่างบันไดนะครับ แล้วก็บันไดเนี่ยเป็นบันไดไม้นะฮะ ไม้สักนะครับ นี่ลายเดียวกันเลย ข้างๆนี้นะครับเขาใช้เหมือนเดิมก็คือตัวที่เป็นอิฐนะครับ แล้วก็มันเลี่ยงเนี่ย ถัดมาโชว์อีกส่วนหนึ่งก่อนไปดูห้องนอนนะครับ ตรงนี้ฮะ represent นิดนึง ตู้เก็บของนะครับ นะครับ ตรงนี้ใช้ทำเป็นตู้อะไรดี ตู้เก็บของใส่ของนะครับ ผมมองว่าคนไทยเนี่ยของเยอะนะฮะ เราก็มีตู้เอาไว้ให้ค่อนข้างเยอะ สามารถใช้เก็บของฟังก์ชัน layout ได้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ห้องนอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางนะฮะ ทางแยกนะครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวผมไปดูห้อง master ก่อนดีกว่า ผมว่าทุกคนอยากดูห้องนอน master ก่อน ห้อง master อยู่ห้องนี้นะครับ เปิดเอาไว้แล้วนะฮะ โดยทีมงานเรานั่นเองครับ ตอนนี้ต้องเปิดแอร์ไว้นะครับ ร้อนมากนะครับ โอเค นี่คือห้องนอน master นะครับ คือห้องนี้ นะฮะค่อนข้างใหญ่ เทียบกับห้องนอนชั้นล่างเมื่อกี้ ห้องนี้มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่าเลยนะครับ ใหญ่กว่าเห็นได้ชัดนะฮะ แล้วก็ห้องนอน master หันไปทางนี้ ลองเห็นวิวสระว่ายน้ำทางฝั่งตรงนู้นนะครับ อีกทางหนึ่งนะฮะ การดีไซน์ ใกล้เคียงกันนะครับ ใช้โทนสีนะฮะ ค่อนข้างดี built-in งานดีครับ ตรงนี้เป็นหัวเตียงนะฮะ ฝั่งนู้นเป็นห้อง ห้องน้ำ walk in closet อยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน อ๋อ ตรงนี้เขาทำเป็นตรงนี้ครับคุณ ทุกคนตรงนี้เขาทำเป็นเหมือนกับโซนนั่งทำงานได้นะครับ เป็น built-in แล้วก็เป็นโต๊ะนะครับ คุณสามารถมานั่งทำงานบริเวณนี้ได้ สมมุติกลางคืนคุณอยากนั่งทำงานภายในห้องนอน เป็นพื้นที่ private ของคุณ คุณก็มานั่งบริเวณนี้นะครับ หรือมานั่งอ่านหนังสือ นั่งเขียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มองวิวภายนอกนะครับ เฮ้ย ค่อนข้างดีเลยนะครับ ชอบมาก ชอบมากนะฮะ โอเค แล้วก็ ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะครับ รอยตัวตรงนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สักนะครับ อันนี้งานตัวนี้ผมชอบ ผมเคยเห็นบ่อย ที่บ้านถวายนะครับ ที่จริงก็ ค่อนข้างแพงนะฮะตัวอย่างนี้ผมชอบมันเป็นสไตล์ไม้สักออก modern หน่อย แล้วก็มีโซฟานะครับโซฟาหนังสีน้ำตาล เป็นกิมมิคเหมือนกัน แล้วก็บริเวณนี้ก็อีกส่วนหนึ่งคือในห้องนอนเกือบทุกห้องนะ ในทุกห้องเลยนะครับเขาจะทำเป็นเนี่ยห้องแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ห้องแห่งความลับนะครับนี่มีเดินขึ้นไปได้นะครับ ก็อย่างผมบอกไปแล้วมันเป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้ามีลูกเล็กๆเนี่ยก็อาจจะอันตรายเล็กน้อยนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึง อ๋อแล้วก็ตรงนี้ฮะ ตรงนี้เปิดได้เป็นระเบียงนะครับ เฮ้ยระเบียงกว้างครับคุณ ตรงนี้ระเบียงกว้างมากมาดูก่อน <laughs> เฮ้ยระเบียงกว้างมากเลยนะครับเป็นระเบียงภายนอกบ้านนะครับนี่ จะเห็นวิวโครงการนะครับ อันนี้ค่อนข้างกว้างก็มานั่งเล่นตรงนี้ได้ นะฮะก็จะเห็นวิวตรงนี้เมื่อกี้ที่เรามองจากด้านหน้าบ้านตอนเริ่มคลิปนะครับแล้วก็เห็นว่าตัวตึกเนี่ยตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้อง master เลยนะฮะ ที่เราเห็นตัวตึกแรกของตัวบ้านเลยตรงนี้จะเป็นส่วนของ master ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราตามมาดูข้างในกัน โอเคในส่วนห้อง master อีกส่วนหนึ่งที่ผม ให้มาดูกันก็จะเป็นในส่วนของ walk-in closet เดี๋ยวผมเปิดไฟนิดนึงก่อนเปิดตรงไหนวะ โอเค ที่จริงผมมองว่านี้จะเป็นในส่วนของห้องแต่งตัวแยกต่างหากออกมาเลยนะ คืองานเฟอร์นิเจอร์ built-in เนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับแต่ ก็โอเคใหญ่พอประมาณนะครับสำหรับการแต่งตัวอยู่ในห้องนี้ก็โอเคมันแยกสัดส่วนออกจากห้องนอนนะครับเพราะว่ามีฉากกั้นตรงนี้ นะฮะนี่จะเป็นฉากกั้นเอาไว้นะครับแยกออกสัดส่วนจากห้องนอนเอาไว้อย่างชัดเจนก็เก็บเสื้อผ้าต่างหากนะครับ โอเคค่อนข้างดีนะครับแบบ ปรับ layout function ออกมาตรงนี้ผมก็ชอบนะแยกออกไปเลยแต่งหน้าก็อยู่บริเวณนี้แต่ว่าผมมองว่าไฟมืดไปหน่อย นะครับอาจจะต้องปรับเรื่องไฟ เพราะว่าเวลาผู้หญิงแต่งหน้าเนี่ยต้องใช้ไฟแรงๆหน่อยถัดมา ที่ชอบสุดๆนะครับอีกแล้วผมเป็นคนชอบห้องน้ำมากคือเวลาเราซื้อบ้าน luxury ระดับนี้ห้องน้ำต้องอลังการครับอีกแล้วฮะอ่างอาบน้ำชอบครับดีไซน์ดีลงมาอาบน้ำแต่ว่า ข้อเสีย หนึ่งอย่างคือมันไม่เห็นวิวนะครับ ห้องชั้นล่างมองเห็นวิวดีกว่าเวลาอาบน้ำนะฮะเวลาเราอาบน้ำเราต้องการผ่อนคลายถูกไหมห้องชั้นล่างเห็นวิวดีกว่าเดี๋ยวตามดูตรงนี้ แต่ห้องตรงนี้มีนะครับนี่อ่างล้างหน้านะฮะสองอ่าง นะครับแบ่งสัดส่วนอย่างดีนะฮะ แล้วก็แยกออกมาก็คือเป็นส่วนของ rain shower นะครับตัวของ shower นะฮะอาบน้ำต่างหากก็โอเคครับค่อนข้างดีนะฮะตรงนี้เดี๋ยวก็ งานดีแบ่งโอเคแต่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สุขภัณฑ์นะครับ toilet ของเขาไปนะฮะ โอเคงานทุกอย่างดีมีตู้เก็บของหมดนะครับค่อนข้างเยอะนะฮะ ราคาประมาณนี้โอเคค่อนข้างดีคุ้มนะครับชอบตรงงานเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดของเขาเนี่ยใช้เป็นไม้สักครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนต่อไปกันเลย ชั้น2เนี่ยเขาแบ่งออกเป็นตรงนี้ฮะเป็นทางเดินอย่างเงี้ยผมก็มองว่ามันทำให้มันดูโล่งแล้วก็โปร่งขึ้นนะเวลาเราออกจากห้องมาเราก็จะมองเห็นว่าถ้าแบบมีคนภายในบ้านเราอยู่กันเนี่ยเราก็จะมองเห็นตรงโซนบริเวณด้านล่างทั้งหมดนะครับแล้วก็เขาจะใช้ตัวนี้เป็นกระจกนะครับก็ป้องกันได้ใครมีเด็กเล็กตรงนี้ก็ค่อนข้างดีเพราะว่ามันก็จะโอเคไม่ได้พัดตกไปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดูห้องนี้ห้องนี้เป็นห้องอะไรวะเดี๋ยวมาดูกัน อ๋อห้องนี้ดี ผมชอบเป็นเขาเรียกว่าเป็นห้องพระแล้วกันสำหรับคนไทยหรือห้องอเนกประสงค์อื่นๆก็ได้นะฮะสำหรับถ้าคุณใช้อย่างอื่นแต่ผมชอบนะผมชอบบ้านที่มีห้องพระเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยถ้าบางครั้งผมอยากนั่งสมาธิเนี่ยผมชอบมานั่งแบบคนเดียวในห้องเนี่ยมันก็โอเคเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบนะผมว่าเขาแบ่งมีห้องเล็กห้องหนึ่งแล้วก็มาดูห้องนอนต่อไป อ๋ออันนี้ห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับ โอเคห้องนอนนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับบนชั้น2นะ อ๋อห้องนอนนี้จะมีในเรื่องของแอร์นะครับตัวนี้ห้องนี้ไม่ได้มีห้องแฮร์รี่พอตเตอร์นะไอห้องดาดฟ้าเหมือนเมื่อกี้นะครับ ceiling เขาจะเล็กนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ceiling 2ชั้นนิดนึงนะครับนี่มันตัดออกมาผมมองว่ามันประหลาดหน่อยแต่ว่าก็โอเคนะครับเป็นสไตล์เขาแต่ว่า เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างโอเคนะครับห้องนี้แต่งเรียบๆง่ายๆเพราะว่าเป็นห้องนอนเล็กนะครับแต่ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็อ๋อโอเคอันนี้มี built-in ทุกอย่างโอเคดีไซน์แล้วก็โอเคมาดูห้องอาบน้ำนะครับห้องอาบน้ำแล้วก็ห้อง walk-in closet ตรงบริเวณนี้ อันนี้เป็น walk-in closet ธรรมดาเหมือนกันนะครับก็โอเคดีไซน์ค่อนข้างดีฮะ โอเคตรงนี้เป็นบริเวณของห้องน้ำห้องนี้จะไม่ได้มีบริเวณของในส่วนของอ่างอาบน้ำให้เป็นแค่ rain shower นะครับเพราะว่าเขาเป็นห้องน้ำขนาดเล็กนะฮะอันนี้ออกมาทำดีไซน์มา ค่อนข้างดีอันนี้คือกระเบื้องผมชอบนะแล้วเขาใช้กระเบื้องหินพวกเกี่ยวกับ เป็นลายดำแล้วก็อย่างเงี้ยมันทำให้ห้องน้ำมันดูแบบ ดูโทนเข้มๆขึ้นนะฮะดูแมนๆขึ้นหน่อย อันนี้ก็คือเป็นอีกสไตล์หนึ่งดีมาก ห้องนี้ก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษมากมายก็เป็นห้องเล็กๆนะครับอารมณ์เหมือนกับว่าห้องนอนลูกนะฮะ วิวก็จะเป็นวิวหลังบ้านไม่ได้มีมากครับโอเคถัดมาเดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องสุดท้ายกันครับ เดินมาเลยตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของห้องนอนนะฮะห้องนอนห้องสุดท้ายฮะตามมาดูกัน โอ้ ห้องนอนนี้ดี ดีอีกแล้วนะครับ ห้องนอนนี้มันเหมาะสำหรับห้องนอนลูกอีกนะฮะเพราะว่าห้องนอนนี้เนี่ยที่ผมสังเกตเห็นคือห้องนอนนี้ก็จะไม่ได้มีในส่วนของเขาเรียกว่า ห้องแฮร์รี่พอตเตอร์ครับผมชอบเรียกว่าห้องแฮร์รี่พอตเตอร์หรือห้องใต้หลังคานะฮะ ห้องนอนนี้ไม่ได้มีแต่ว่า ceiling เขาสูงนะครับแล้วก็เป็นห้องนอนที่เห็นวิวสระว่ายน้ำนะฮะตรงนี้ก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำทางด้านหน้าบ้านด้วยนะครับแล้วก็ดีไซน์ของห้องค่อนข้างดีครับตัวนี้ผมชอบอยู่แล้วว่าเขาใช้ตัวอิฐนะครับมาเรียงต่อกันทำให้ดีไซน์ดูค่อนข้างสวยงามเลยนะครับจริงตรงนี้เปิดไฟได้นะมีไฟตรงนี้ขึ้นมากลางคืนจะสวยมากนะครับเขาเล่นไฟ LED เอาไว้ ดีไซน์ของภายในห้องดีมีแอร์ตัวนี้นะครับอันนี้แอร์ตอนนี้ผมตอนแรกที่ผมมาดูผมมองว่าแอร์เนี่ยเล็กไปหรือเปล่าแต่ตอนนี้ที่ผมอยู่ ตอนประมาณบ่ายสามกว่าๆเนี่ยค่อนข้างเย็นนะครับถือว่าแอร์ใช้ได้นะครับแอร์เนี่ยกำลัง BTU พอ ดีเลยแหละไหวเลยนะครับ ในเรื่องของ built-in นะฮะตรงนี้เป็นตู้ขนาดใหญ่ สามารถเก็บของได้นะครับก็ฟังก์ชันการใช้งานดีนะครับมีโซฟาตรงนี้แยกต่างหาก โซฟาเอาไว้นอนดูทีวีที่ผมชอบนะครับอันนี้ดีนะฮะบางทีเราเบื่อเราอยู่ภายในห้องถูกไหมฮะแล้วก็เราอยากได้ โซฟาด้วยก็นั่งเล่นตรงนี้นะครับนอนชุดนอนเสร็จปุ๊บกระโดดลงมาตรงนี้ ดูทีวีต่อนะครับ โอเคเลยอันนี้ work ครับดีนะฮะถ้ามีเก้าอี้ อย่างนี้เนี่ยผมชอบมากในห้องนอนนะครับแล้วก็ทำเป็นห้องโอเค ส่วนถัดมา walk-in closet นะครับตรงนี้ตู้เสื้อผ้า อันนี้ผมมองว่าตู้เสื้อผ้าเล็กไปนิดนึงแต่ก็โอเคงาน built-in อะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีแค่2ตู้เนาะแล้วก็เก็บตรงนี้นะครับเหมาะสำหรับเป็นห้องตู้เสื้อผ้าของลูกนะฮะ นะครับของเด็กๆนะครับหรือห้องเล็กนะฮะ บริเวณตรงนี้ห้องน้ำนี้ก็จะไม่ได้มีอาบน้ำไว้ให้เหมือนเดิมนะครับห้องน้ำก็ขนาดย่อมลงมาเพราะเป็นห้องนอนเล็กนะครับแล้วก็มี rain shower นะครับระบบอาบน้ำนะฮะ เพราะสิ่งที่ผมลืมบอกไปบ้านหลังนี้นะครับเขาจะใช้ระบบเป็นหม้อต้มนะฮะคือเป็นหม้อต้มน้ำนะครับ2ระบบนะน้ำร้อนและน้ำเย็นครับ โอเคทุกคนครับก็ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณของห้องนอนทั้งหมดนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับบ้านที่โอ๊ตพาทุกคนไปดูกันในคลิปนี้นะฮะบ้านหลังนี้ผมบอกเลยว่าสวยใช่ไหมถูกใจผมมากๆนะครับสำหรับใครนะที่สนใจบ้านหลังนี้แล้วก็มีข้อมูลตรงไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับคุณก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านหลังนี้นะฮะตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับหรือ add ไลน์แอดของทีมงาน ChiangMai Love Home ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเรานะฮะผ่านแฟนเพจ Facebook ChiangMai Love Home ได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะโอ๊ตก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะในคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมบ้านสวยๆที่ไหนนะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโอ๊ตด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฮะโอ๊ตขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ